ก่อนอื่นเลยนะคะดิฉันต้องขอสวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะดิฉันวิธาวีประทุมสวัสดิ์ค่ะก็ปัจจุบันเป็นสมาชิกวุฒิสภานะคะตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นสวกลุ่มอิสระค่ะแล้วก็จบปริญญาเอกสาขาการจัดการองค์การยุคใหม่มหาวิทยาลัยเกริกนะคะเมื่อปีที่แล้ว ก็สำหรับวันนี้ที่เข้ามาได้มีโอกาสมารับโล่ประกาศเกียรติคุณเรื่องของศิษย์เก่าดีเด่นต้องบอกว่าเป็นความรู้สึกยินดีแล้วก็ภาคภูมิใจอย่างยิ่งนะคะที่ตัวเองได้เป็นส่วนหนึ่งในฐานะที่เป็นศิษย์เก่าแล้วก็ได้ออกไปรับใช้ประเทศชาติค่ะอย่างที่เรียนนะคะก็คือ มหาวิทยาลัยเกริกเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยที่มีความเก่าแก่ซึ่งเจ็ดสิบสามปีแล้วก็วันนี้เป็นวันรำลึกถึงดอกเตอร์เกริกสี่สิบเจ็ดปีนะคะสิ่งต่างๆที่ได้เรียนรู้จากมหาวิทยาลัยแห่งนี้เนี่ยไม่ไม่เพียงแต่วิชาความรู้นะคะซึ่งแน่นอนความรู้เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งเราสามารถนำไปใช้ในเรื่องของการทำงาน แต่ยังมีมิติอื่นๆมากมายซึ่งการเรียนในระดับปริญญาเอกเนี่ยก็มีความแตกต่างจากระดับปริญญาตรีหรือปริญญาโทนะคะสิ่งสำคัญคือการบูรณาการความรู้ทั้งหมดที่ได้รับใน มหาวิทยาลัยเพื่อที่จะต่อยอดสร้างทฤษฎีใหม่ขณะเดียวกันสิ่งที่ได้เรียนรู้จากห้องเรียนในมหาวิทยาลัยนอกจากความผูกพันความอบอุ่นที่ได้จากคณะอาจารย์ที่มาประสิทธิ์ประสาทวิชาวิชาความรู้ครั้งนี้แล้วเนี่ยเรายังได้ เรื่องของการต่อยอดนะคะไม่ว่าจะเป็นการติดต่อประสานงานในส่วนอื่นๆก็ดีแล้วก็ความเป็นพี่น้องซึ่งเรามี บัณฑิตมหาบัณฑิตดุษฎีบัณฑิตที่จบออกจากมหาวิทยาลัยเนี่ยจำนวนมากแล้วก็หลายท่านเนี่ยเป็นบุคคลในสังคมนะคะ เป็นที่น่าเชื่อถือเนื่องจากว่าอย่างที่เราทราบกันดีมหาวิทยาลัยเนี่ยมีปณิธานอย่างหนึ่งซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัยนั่นก็คือความรู้ทำให้องอาจ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ได้นำวิชาความรู้ต่างๆไปใช้ในเรื่องของการทำงานก็ดีหรือว่าในสังคมก็ดีเนี่ยก็ทำให้เรามีความมั่นใจมีความภาคภูมิใจในการที่จะไปปฏิบัติหน้าที่ต่างๆด้วยความรู้ที่เรามีค่ะ